ไหนดมให้แม่สิลูก ไม่ใช่
ไดโนเสาร์ดมแล้ว
ก็
กันหมดเลย
อันนี้ให้บูมค่ะ
พี่บูมค่ะ ยังไม่เปิดนะยังไม่เปิดนะพี่บูม
อุ้ม
ตื่นเต้นมาก
อันนี้ของ
นี่ล่ะ ได้
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันใช่ไหมคะ
อุ๊ย
ทีมพี่บูมค่ะ
วัตถุดิบหลักได้แก่
วัตถุ ได้แก่ เนื้อจระเข้ค่ะ
ดีไม่มาเป็นตัว ดีไม่มาเป็นตัวมันมาเป็นหัวดีมาแค่เนื้อ
พี่ริววัตถุดิบหลัก โอ้ยวัตถุดิบหลักของพี่ริวคือ
คือใจฉันนะคิดไว้ในใจคือเห็นของเขาแล้วเขามาเป็นชิ้นของกูคืออย่าง ถ้าแบบว่าโอเคอย่างเลวร้ายสุดมันก็ควรจะหั่นมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คิดว่ามันจะมาสภาพเป็นดุ้นขนาดเนี้ย <laughs> คือเปิดมาก็วิ่งจากเธอ
ทีมของโค้ชแบงค์ค่ะผู้เลือกวัตถุดิบหลักในวันนี้ได้แก่
เลิศเลิศค่ะ
ขอใจให้เขาดู
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
น่ากลัวที่สุดตอนหนูนา สภาพยกขึ้นมาแบบโอ๊ยตายแล้วฉันจะต้องกินมาเลย